สวัสดีค่ะ วันนี้มาล้างอ่างปลาหางนกยูงค่ะ เอาไปปล่อยคลองหลังบ้านให้เขาหากินตามธรรมชาติของเขาค่ะ
โอ้เยอะเว้ย แห้งเยอะเหมือนกันนะน้ำ ไป หากินเองหากินเองไหมกันเนี่ย หากินเองไหม อึ๊บ ไม่ไปไกลแบบนู่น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  เห็นไหมนู่น
ไม่ไปแล้ว
นู่น อยู่แถวนู้น
ไม่มีคนให้กินแล้วนะ
เอ๊ะมาหวานให้กินอยู่แถวเนี้ย
ฮะ
ว่างลองมาหวานดูจะมีอยู่แถวนี้ อยู่อย่างนี้สบายเลย ไม่อดอะไรกินหรอกเนี่ย มีแต่อาหารทั้งนั้นเนี่ย โอ้